ใช้น้อยกว่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นฉลากยาพืชเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวยาที่ใช้ พ่นนะครับพ่นไล่แมลงฆ่าแมลงนะครับ ตัวนี้นะครับคือ ไซพัด250 EC ตัวนี้คือไซเปอร์เมทริน 25% นะครับ ราคา อันนี้ 1000 ซีซีนะครับ800 บาทนะครับ รวมค่าขนส่ง ครับ800 บาท ตกซีซีละ8 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ นี่ครับ ไซเปอร์การ์ด นะครับ เป็นไซเปอร์เมทริน 25% เหมือนกันนะครับ ตัวนี้600นะครับเกษตรกรซื้อมานะครับ
650นะ
650รวมถึง การ สั่งซื้อต้องสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับสั่งซื้อยากนะครับใช้เวลาอีกเป็น10 วันนะครับ แต่ตัวที่ผมจะนำเสนอนะครับเกษตรกรหาซื้อได้ง่าย ตามร้าน ขายยาตามร้านขายปุ๋ยนะครับพืชอาหารสัตว์ต่างๆนะครับ ตลาดแถวบ้านไม่ต้องสั่งซื้อหาซื้อง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นไซเปอร์พัดไซเปอร์ 35% นะครับ
อันนี้แค่25
35% นะครับเน้น 35% ขนาดบรรจุ500 ซีซีนะครับ ราคาที่ผมซื้อมานะครับ220 บาท เท่ากับว่าตัวนี้ ตกซีซีละ4 บาท 4 บาท 40นะครับ แต่ ดูที่ความเข้มข้นครับ 35% ความเข้มข้นของยาเยอะเราก็จะใช้ยาในการที่จะผสมน้ำในปริมาณที่น้อยก็สามารถ ที่จะใช้ในประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับตัวแพงนะครับ ซีซีละ6 บาทซีซีละ8 บาทอันนี้ซีซีละ4 บาทนะครับแล้วหาซื้อตามท้องตลาดในพื้นที่ของเราได้ง่ายเพียงแค่ ฉลากของเขา อาจจะไม่มีตัวแมลงตัวอะไรให้เห็นนะครับ อย่าดูที่ฉลากครับดูที่ตัวยานะครับไซเปอร์เมทรินนะครับ ไซเปอร์เมทริน 35% อันนี้ไซเปอร์เมทริน 25% นะครับ
นี่ก็25เหมือนกัน
อันนี้25นะครับ เห็นไหมครับราคา8 บาทต่อซีซี6 บาท 50ต่อซีซีและ4 บาท 40ต่อซีซี220 650 800นะครับ เกษตรกรจะเลือกใช้ตัวไหนอันไหนที่สะดวกง่ายนะครับ เลือกใช้เอานะครับขอบคุณครับ